เห็นไหมคะ ขนมก็จะเงาสวย น่าทานไหมคะ ขนมแบบนี้นะ ขนมปังแบบนี้นะคะ สามารถโรยน้ำตาลได้นะคะ นี่ค่ะ น่าทานไหมเอ่ย อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการขึ้นรูปนะคะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทำง่ายมากเลยนะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ พอเรามีแป้งโดแบบนี้นะคะ ยังไม่เรียบเนาะ เราก็เอามาคลึงนะคะ ให้เขาเรียบๆก่อน คลึงเพื่อให้ ผิวหนังของแป้งเนี่ยเขาเรียบขึ้นนะคะ คลึงให้เป็นก้อนกลมๆ พอเรียบๆนะ แล้วก็รีดแป้งเลยค่ะ นะคะ รีดแป้ง ให้แป้ง เนียนๆเลยค่ะ รีดให้ตรงปลายๆ บางๆนิดนึงนะคะ นี่นะคะ พอเรียบแล้วนะคะ แป้งก็จะได้เป็นลักษณะแผ่นยาวๆแบบนี้ แล้วเราก็ตัดค่ะ ตัดสี่หรือห้าส่วนก็ได้นะคะ กรีดไปหนึ่ง สอง สาม สี่ มันก็จะได้พยายามตัดให้เท่าๆกันเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะได้ห้าแฉกนะคะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มม้วนตรงด้านล่างนะคะ ม้วนขึ้นไปเลยค่ะ ม้วนนะคะ แบบนี้ เห็นไหมคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็กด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  กดตรงปลายปลาย กดตรงปลายปลายแบบนี้นะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ เราก็จับเขาโค้งๆเข้ามาหากัน แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้ละ ง่ายๆ แล้วก็เอาไปวางไว้ในถาดค่ะ วางในถาดก็จะวางลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ แบบนี้นะคะ แล้วก็มาทำเหมือนเดิม แป้งตัวแรกจะไม่เรียบนะคะ แล้วก็มาคลึง ให้เขาเรียบๆหน่อย นี่นะคะ แล้วก็กด แล้วก็ คลึงให้แป้งยาวๆค่ะ คลึงไปเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดแบบนี้ แล้วก็ม้วนขึ้นไปค่ะ จะตัดบนหรือตัดล่างก็แล้วแต่ถนัดนะคะ นี่นะคะ พอเราม้วนได้แบบนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะเอ่อเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็กดนะคะ กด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  กดให้เขาติดกัน กดเสร็จแล้วนะคะ นี่แล้วก็ ม้วนเข้าหานะคะ แบบนี้ กดลงไป แล้วก็เอาไปใส่ไว้ในถาดนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเด้งสปริงตัวออกไปเอง นี่นะคะ กดให้เขาพยายามติดอยู่กับถาดนะ จะได้ไม่เด้งสปริงตัวออกมาเยอะนะคะ ก็จะได้แบบประมาณนี้นะ ม้วนเข้าไปเลย ม้วนแบบนี้ กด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  ก็ ม้วนให้มันโค้งๆแบบนี้นะคะ ก็ได้ละ แบบนี้ง่ายนิดเดียวเองเนาะ ก็ไปวางไว้ให้เขาขึ้นเป็นสองเท่า ก็จะได้ขนมปังที่เป็นลายแบบนี้นะคะ พักไว้ให้เขาขึ้นเป็นสองเท่าแล้วก็รออบเลยค่ะ นี่นะคะคลุมผ้าแล้วก็รอให้ขึ้นเป็นสองเท่าแล้วก็เอาไปอบได้เลย แล้วก็รีดแป้งให้ยาวๆนะคะ แบบนี้ แล้วก็ ม้วนนะคะ ม้วนแป้งเข้าหาตัว หรือว่าจะม้วนขึ้นด้านบนก็ได้ค่ะ แล้วก็บีบนะคะ บีบตะเข็บ ตะเข็บแล้วก็ คลึงให้ยาวๆ คลึงให้ยาวๆนะคะ แล้วเราจะมาม้วนแป้งนะคะ เข้าหากัน คล้ายๆมัดเชือกนะคะ นี่พอได้ยาวประมาณนี้แล้วนะคะ แล้วก็หนึ่ง สอง อย่างนี้ ม้วน แล้วก็ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาวางในถาดเลย นี่นะคะ วางในถาด อันนี้ก็จะเป็นแป้งโดที่เราพักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นฟูดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาไข่นะคะ ก่อนอบนะ ไข่กับนมค่ะ อันนี้จะใช้เป็นไข่ไก่นะคะ ใช้เฉพาะไข่แดงนะคะ หนึ่งฟองค่ะ นี่นะคะ เราก็จะใช้แต่ไข่แดงเท่านั้นนะคะ ไข่ขาวเราก็เอาไปทอดกินค่ะ พอได้ไข่แดงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเติมนมค่ะ นมที่เราดื่มนี่แหละค่ะ หนึ่ง สอง ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อสีจะได้ไม่เข้มจนเกินไป แล้วก็มาคนให้ไข่แดงเข้ากับนมค่ะ ถ้าเราทาไข่แดงมากเกินไปนะคะ สีขนมเนี่ยจะเข้มไข่ก็จะไหม้นะคะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมใส่นมสามช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไข่แดงหนึ่งฟอง คนให้เข้ากันเลยค่ะ พอคนไข่เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาไปทาหน้าขนมปังได้เลยค่ะ ไม่ต้องกดแรงนะคะ เดี๋ยวอากาศที่อยู่ใน ในแป้งจะออกนะคะ แล้วขนมปังจะยุบนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าอยากจะโรยอัลมอนด์นะคะ ก็โรยได้เลยนะคะ อัลมอนด์สไลด์ค่ะ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ ขนมปังอันนี้เป็นขนมปังหวานนะคะ สามารถทานได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีไส้ค่ะ หรือถ้าใครอยากจะใส่ไส้ข้างในก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราอยากจะทานไส้อะไรก็ใส่นั้นนะคะ กดๆนิดนึงนะ โรยเม็ดอัลมอนด์สไลด์เนี่ยมันจะทำให้ดูสวยน่ากินนะคะ แล้วก็ของของเราจะดูมีราคามากขึ้น นี่นะคะ แล้วก็โรยเม็ดอัลมอนด์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราก็ทำเหมือนกันนะคะ ทาไข่แดงกับนม แล้วก็โรยเม็ดอัลมอนด์สไลด์ ทำให้ขนมเราดูน่าทานแล้วดูมีอะไรอะไรมากขึ้นด้านบนนะคะ คนเห็นเขาก็จะอยากซื้อนะ ถ้าจะโรยน้ำตาลทรายกรวดก็ได้นะคะ เป็นน้ำตาลทรายที่ไม่ขัดสีนะคะ ใส่ไปด้านบนนะคะ โรยลงไปเลย เวลาน้ำตาลโดนความร้อนเนี่ยเขาก็จะละลายเป็นสีคาราเมล นี่นะคะ เราก็โรยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งน้ำตาลแล้วก็เม็ดอัลมอนด์เดี๋ยวเราเข้าอบเลยค่ะ อันนี้นะคะ เราก็ไปอบพร้อมกันได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็เอามาเข้าอบแล้วค่ะ ถ้าอยากให้ขนมเป็นเงาแล้วก็หอมๆนะคะ สามารถทาเนย หรือว่าทาวิปครีมนะคะ ที่เราเหลือจากการนวดแป้งได้นะคะ ให้รีบทาตอนเอาออกจากเตาใหม่ๆนะคะ ไม่ต้องทาเยอะมากนะคะ ทาแค่พอเงาๆค่ะ ถ้าใครไม่มีเนย ไม่มีวิปครีมนะคะ ก็ใช้นมจืดธรรมดานี่แหละค่ะ ทาไปเลยแต่ให้รีบทานะ ทาตอนออกจากเตาใหม่ๆนะคะ เนยแล้วก็วิปครีมเนี่ยเนยหรือว่าวิปครีมนะคะเวลาเราทาเนี่ยจะช่วยให้ขนมหอมขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ขนมเงาสวยด้วย ทำให้หน้าขนมไม่ดูแห้งด้านนะคะ เห็นไหมคะขนมก็จะเงาสวยน่าทานไหมคะ ขนมแบบนี้นะขนมปังแบบนี้นะคะสามารถโรยน้ำตาลได้นะคะ นี่ค่ะ น่าทานไหมเอ่ย เดี๋ยวเราลองมาแกะขนมดูกันนะคะ ว่าขนมจะน่าทานไหมเนาะ อันนี้เหมือนมัฟฟินเลยนะคะ เหมือนมัฟฟินไหมเอ่ยเดี๋ยวจะแกะเนื้อให้ดูเนาะแกะวางก่อนนะคะ มาแกะอันนี้ดูบ้าง ความถาดเลยนี่ ความถาดเลยนะคะ ดูด้านล่างสิ ด้านล่างก็สีสวยนะคะไม่ไหม้นะคะ เดี๋ยวมาดูความนุ่มกันค่ะ นี่นะคะอุ่นๆแล้วนะคะขนมเริ่มอุ่นแล้วนะคะก็สามารถแกะได้นะคะ แกะดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง นุ่มมากเลย อืม ต้องค่อยๆแกะ เขานุ่มมาก นุ่มมากๆเลยอะค่ะ นี่นะคะ เนื้อด้านใน ไม่กล้าหายใจแรงเวลากดคือต้องกลั้นหายใจไว้ไม่รู้เป็นอะไร คือด้วยความที่นุ่มมากๆอะค่ะ